สนับสนุนโดย หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ INTV ช่องนี้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการคลับเงินล้านค่ะ และวันนี้นะคะดิฉันได้มาที่งานของบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดค่ะ ในงานครบรอบ สิบสอง ปี และประกาศเกียรติคุณ เอ็ม ดี พี ครั้งที่ ห้าสิบห้า นะคะในวันนี้นะคะดิฉันได้มายืนอยู่กับ ผู้นำเงินล้านค่ะ ที่มีความสามารถและประสบความสำเร็จกับธุรกิจเครือข่ายค่ะ คนแรกที่เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกันนะคะ เป็นคุณป้านะคะที่ประสบความสำเร็จค่ะ แล้วก็มีความรู้เพียงแค่ป สี่ แต่สามารถที่จะพัฒนาและบริหารงานจนขึ้นเป็นผู้นำเงินล้านได้ คุณป้าจะมีวิธีหรือมีแนวคิดในการทำธุรกิจยังไง เราไปพบกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยรบกวนคุณป้าแนะนำชื่อแล้วก็ตำแหน่งให้ทางคุณผู้ชมทางบ้านรับทราบนิดนึงค่ะ
ค่ะ ด ดิฉันชื่อฉลองวิชัยสืบค่ะ หรือป้ามอสนะคะ อยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ค่ะก็ในส่วนของตรงนี้คุณป้ารบกวนเล่าความเป็นมาของคุณป้านิดนึงก่อนที่คุณป้าจะประสบความสำเร็จตรงนี้ค่ะ
อ๋อ ก็จริงๆแล้วไม่เคยทำระบบเครือข่ายมาก่อนนะคะ แต่มาอยู่จอยแอนด์คอยมาเรื่องสุขภาพค่ะ เพราะตอนนั้นป่วยนะคะ ก็มี ท่านไพบูลย์ไปแนะนำเรื่องสมุนไพรจีนหยงเหิงค่ะ ก็เป็นเม็ดเลือดขาวกินเม็ดเลือดแดงก็ร่างกายดีขึ้น ก็เลยมาศึกษาเรื่องแผนการตลาด ว่าเขาจ่ายจริง ทำแล้วได้จริง แล้วดิฉันคิดว่า ธุรกิจเนี้ย
ค่ะ
เราแค่กินดีใช้ดีแล้วบอกต่อ ว่าให้ผู้คนเนี่ยเข้ามาใช้สินค้าในบริษัท ก็จะมีเงินปันผลกลับคืนมา ค่ะ ก็เข้ามาเรียนรู้
ค่ะ
แผนการตลาดแล้วลงมือทำ
ค่ะ
โดยการใช้เทคโนโลยีคือท่านประธานบอกค่ะ คือ ไอแพค ดิฉันมีความรู้แค่ป สี่ ภาษาอังกฤษไม่รู้หรอกค่ะ แต่ทุกคนก็เรียนรู้ได้ เพราะคนดิฉันคิดว่าคนเราไม่ได้เก่ง
ค่ะ
มาตั้งแต่เกิดหรือเกิดมาแล้วเก่ง ทุกสิ่งอย่างต้องมีการเรียนรู้และพัฒนาและลงมือทำอย่างจริงจังแล้วก็สำเร็จทุกคนค่ะ
ก็คือที่สำคัญเลยก็คือความตั้งใจนะคะแล้วก็เป้าหมายที่ควรจะตั้งให้มันแน่ชัดแล้วก็แน่วแน่นะคะคุณป้าครับรบกวนทราบขอทราบอีกนิดนึงว่าวิธีการทำงานของคุณป้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือการทำงานไม่มีอะไรมากค่ะ คือแนะนำคนแล้วพาคนเข้าบริษัท จัดประชุมจัดเทรนนิ่งจัด
ค่ะ
โอ พี พี ทุกอาทิตย์ คือการการสร้างเครือข่ายเราทำคนเดียวไม่ได้
ค่ะ
ต้องทำกันเป็นทีมช่วยกันเป็นทีม แล้วต้องรักกันสามัคคีกันแล้วเราจะพาความสำเร็จไปด้วยกันค่ะ
ก็คือต้องมีความสามัคคีเพราะว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเสน่ห์ก็อยู่ตรงที่การทำงานเป็นทีม
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณป้าคะคุณป้ามีคติในการทำงานยังไงแล้วก็มีวิธีการดูแลลูกทีมของคุณป้ายังไง
อ๋อคติในการทำงานคือทุกคน ต้องมามีการเรียนรู้กับทางบริษัท นะคะแล้วทำให้ถูกวิธี ถ้าทำไม่เข้าใจก็ต้องกลับมาเรียนใหม่ อ่าเรียนให้เข้าใจแล้วลงมือทำ
ค่ะ
ช่วยกัน
ค่ะ
อ่าก็ถ้าคนเราทำคนเดียวไม่ได้หรอกค่ะสำเร็จยาก
ค่ะ
อ่าแล้วไม่มั่นคงแต่ถ้าเราทำเป็นทีมเราจะขึ้นตำแหน่งเนี้ยขึ้นกันเป็นทีมความมั่นคงทุกคนเกิดแน่นอนค่ะเออ
ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่มีเสน่ห์แล้วก็
ค่ะ
ต้องอาศัยความอดทนเนาะแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะคุณป้าคะอุปสรรค
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่คุณป้ามาทำธุรกิจเนี่ยมีอะไรบ้างและคุณป้าใช้วิธีแก้ไขปัญหาและอุปสรรคยังไงบ้าง
มีค่ะการไปแนะนำคนมีการปฏิเสธเพราะว่าบางคนโดนหลอกมาเยอะแยะมากมายนะคะผ่านเครือข่ายมาก็เยอะแต่ดิฉันใช้ความ
ค่ะ
ความจริงใจ แล้วว่าด้วยความปรารถนาดีที่จะไปบอกต่อกับทุกคนโดยที่ไม่ได้หวังผลประโยชน์จากเขา
ค่ะ
แต่ให้เขามารับผลประโยชน์จากเรา
อืม
คือคำว่าโอกาสค่ะ
ค่ะ
ถ้าทุกคนได้รับโอกาสก็จะได้มีความมั่นคงกับครอบครัวและก็มีอิสระทั้งการเงินและเวลาและได้ท่องเที่ยวต่างประเทศค่ะ
ค่ะ ถือว่าเป็นธุรกิจที่ดีที่สำคัญ
ดีมากเลยค่ะ
ได้รู้จักคนเยอะ
เยอะค่ะ
ได้สร้างโอกาสให้กับคน
ใช่ค่ะ
นะคะคุณป้าคะสุดท้ายนิดนึงก็คืออยากจะฝากให้คุณป้าเนี่ยให้ แนะนำอะไรกับคนที่สนใจทำธุรกิจเครือข่ายนิดนึงค่ะว่าควรจะทำตัวยังไงแล้วก็ Joy and Coin เนี่ยมีข้อดียังไงที่แบบจะมาทำร่วมกับเราอะค่ะ
ค่ะ อยากจะเสนอกับทุกคนนะคะที่จะเข้ามารับโอกาสจากบริษัท Joy and Coin ถามว่าถ้าเข้ามาแล้ว อย่าท้อค่ะอุปสรรคมีแน่นอนค่ะ จะต้องได้รับคำปฏิเสธเยอะแยะมากมายแต่เราจะฝ่าฟันไปได้ยังไงเพราะเรามีเครื่องมือค่ะเทคโนโลยีคือเครื่องมือในการใช้การทำงานก็คือใช้ท่านประธานบรรยายแทนเราโดยที่ว่า เป็นเรื่องจริงไม่ได้ว่ามีการ โกหกหลอกลวง
ค่ะ
เพราะว่าเทคโนโลยีตอนนี้ ทุกคนเข้าถึงได้อย่างดิฉันป สี่ ไม่เคยคิดหรอกค่ะว่าจะใช้เทคโนโลยีตัวนี้เป็นแต่ท่านประธานสอนว่าทุกคนต้องเรียนรู้
ค่ะ
สร้างรักษาขยาย
ค่ะ
นั่นคือความมั่นคงของบริษัท นะคะแล้วก็สินค้าทุกอย่าง ที่ในบริษัทตอบโจทย์ตัวมันเองค่ะว่าทุกคนก็ต้องตื่นมาก็ต้องซื้อกินซื้อใช้อยู่แล้วนะคะถึง แค่เราเปลี่ยนที่ซื้อเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนค่ะค่ะ
ค่ะก็คุณป้าก็ขอฝากในส่วนของตรงนี้ด้วยนะคะเอาละค่ะและเดี๋ยวต่อไปนะคะ
โอ้ ค่ะ
นอกเหนือจากคุณป้ามอสแล้วนะคะ เรายังมีทีมนักขายเงินล้านอีกจำอีกจำนวนหนึ่งนะที่จะมาแนะนำให้ทางคุณผู้ชมได้รู้จักค่ะ ส่วนจะเป็นใครบ้างนะเดี๋ยวเรากลับมาชมตามกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วช่วงนี้นะคะเรามาพบกับผู้นำเงินล้านอีกคู่หนึ่งนะคะที่มีความสามารถและได้ขึ้นตำแหน่ง อีกระดับหนึ่งนะคะ ก็ถือว่ามีความสำเร็จเหมือนกันนะคะจะรบกวนแนะนำชื่อให้ทางบ้านรู้จักนิดนึงค่ะ
ครับผมสรุตโคกเพาะครับและภรรยานะครับธัญนิตโคกเพาะครับผม
ค่ะก่อนอื่นเลย วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติกับรางวัลที่ได้รับ ความเป็นมาก่อนที่จะมาร่วมธุรกิจจอยแอนคอยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก่อนมาทำธุรกิจจอยคอยก็เป็นหนุ่มโรงงานนะครับแล้วก็สาวออฟฟิศนะฮะก็ทั้งคู่ก็มีหนี้สินนะครับหนี้สินเป็นเป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงผลักดันให้เราอยากจะหาอาชีพที่มันเป็นไปได้แล้วก็มีรายได้เยอะ
อ่า ค่ะ
กว่าที่ที่ได้รับอยู่นะครับก็มาสรุปตรงที่มาพบกับธุรกิจ เจ แอนด์ ซี นะครับก็ได้ได้ลองทำดูเนื่องจากว่าเราไม่มีประสบการณ์มาก่อนก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงสำหรับการที่เรามาทำเครือข่ายในขณะที่เราไม่มีประสบการณ์มาก่อนนะครับแต่ในขณะที่เรามาทำแล้วเนี่ย เจ แอนด์ ซี เนี่ยเป็นบริษัทที่ขายตรงที่ทำง่ายมาก
ค่ะ
ขนาดคนยังไม่มีประสบการณ์อย่างเราทั้งคู่เนี่ยก็ยังสามารถที่จะใช้เครื่องมือใช้รูปแบบการทำธุรกิจของ Joy and Coin เนี่ยแล้วก็ประสบความสำเร็จได้เร็วนะครับ
อืมค่ะแล้ววิธีการบริหารทีมงานวิธีการบริหารองค์กรให้ประสบความสำเร็จนี่พี่วางไว้ยังไงบ้างคะ
การทำงานเนี่ยนะครับเราเน้นการทำงานเป็นทีมอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของการฝึกอบรมนะครับเรื่องของการฝึกอบรมเรื่องของการทำงานที่ทำงานกันเป็นแบบเป็นทีมนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็มุ่งเน้นนะครับที่จะ
ค่ะ
ดูแล downline เป็นหลักนะครับแล้วก็สร้างเครือข่ายสร้างคนใหม่ๆที่เข้ามาในธุรกิจ เจ แอนด์ ซี เนี่ยอยากให้เขาสำเร็จแบบแบบเรานะครับ
ค่ะในช่วงแรกนี่มีอุปสรรคมีปัญหาอะไรไหมแล้วเรามีวิธีแก้ไขแล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคมาได้ยังไงคะ
ครับการทำงานกับคนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาเยอะเยอะเหมือนกันนะครับแต่แล้วเนี่ยการทำเครือข่ายถ้าเราจับจุดถูกหรือว่าเรามีระบบให้กับคนที่ทำงานก็เชื่อว่าการที่เราทำเครือข่ายแล้วมีระบบการทำงานที่ดีเนี่ยมันก็ไม่ต่างกับการทำงานประจำนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าคนเราอยู่ในงานประจำแล้วสามารถเติบโตเป็นระดับขั้นได้ผมก็เชื่อว่าถ้าคนเหล่านั้นมาทำในธุรกิจเครือข่ายก็คิดว่าน่าจะเติบโตในระบบของเราได้ก็เลยเริ่มทำระบบกันขึ้นมานะครับแล้วก็เริ่มที่จะให้คนที่เขาไม่มีประสบการณ์ในเครือข่ายเลยเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบของเราแล้วก็เห็นแล้วครับว่าระบบมันสามารถที่จะทำให้คนสำเร็จได้แล้วก็สามารถควบคู่กับธุรกิจของ Joy and Coin เนี่ยซึ่งมีระบบรองรับไว้อยู่แล้วเพราะนั้นการที่เราเข้ามาในธุรกิจ Joy and Coin ผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนที่ไม่มีประสบการณ์ก็สามารถประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
การทำงานมีอุปสรรคมีปัญหาเราผ่านพ้นไปแล้วคติในการบ ริหารในการทำงานของพี่พี่วางไว้ยังไงบ้างคะ
ก็คติก็คือการทำงานเนี่ยนะครับอย่างที่ เรียนไปเมื่อข้างต้นก็คือเรื่องของการทำงานเป็นทีมเพราะนั้นนะครับการทำงานของเราเนี่ยก็ยึดที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ประสบความสำเร็จร่วมกันนะครับแล้วก็ พาทีมงานให้ประสบความสำเร็จนะร่วมกันเพราะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นการทำงานที่เป็นเป็นระบบอยู่แล้วนะครับ ก็เชื่อว่า ใครก็ได้ครับที่เข้ามาในธุรกิจ เจ เอ็น ซี แล้วเนี่ยถ้าเรียนรู้นะครับแล้วพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องนะครับเชื่อว่ายังไงก็สำเร็จทุกคนครับ
ค่ะสุดท้ายนิดนึงอยากให้พี่ฝากอะไรสำหรับคนที่กำลังมองหาบริษัทที่จะมาร่วมทำธุรกิจกับเราอะค่ะอยากให้เชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึง
ครับ ก็อยากจะเรียนเชิญนะฮะว่า เเราทำอาชีพนะครับทุกอาชีพดีหมดนะฮะแต่อยากจะเชิญชวนว่าอาชีพเครือข่ายเป็นอาชีพที่อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเข้ามาเรียนรู้ดูนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยทำเครือข่ายมาก่อนอยากจะประสบความสำเร็จได้เงินเดือนเดือนละแสนเดือนละล้านมันก็ไม่ใช่เรื่องยากครับสำหรับคนที่มีประสบการณ์ถ้าเข้ามาสู่ธุรกิจจอยคอยดรสมชายหัตถลีละหาเป็นท่านที่เก่งมากนะครับแล้วก็ออกแบบระบบนะครับออกแบบวิธีการทำงานให้กับคนทุกๆคนทุกเพศทุกวัยที่เข้ามาแล้วเนี่ยมาเรียนรู้กับระบบของ
ค่ะ
เจ เอ็น ซี ผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับทุกคนครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับผู้นำเงินล้านท่านต่อไปกันค่ะ
สวัสดีครับ
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันน่ะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ สวยเลือกได้ค่ะ เลือก บี วัน
อยากสุขภาพดี สวยรวยเด้งเหมือนดิฉันต้อง บี วัน นะคะ
สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาบะเราะกาตุฮ์ บี วัน เป็นตัวสำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะ เกี่ยวกับมดลูกค่ะ คนที่ว่ามีลูกแล้ว อาจจะหย่อนคล้อย ถ้าทาน บี วัน ที่จะดีขึ้นนะคะ นิวเคซีไลท์มั่นคงและแน่นอนเยี่ยมค่ะทั้งสวยทั้งดีค่ะ หุ่นดี firm ค่ะ โดยจุดนี้จ้านี่ค่ะ
เจอสินค้าดีนะคะ แล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดี แล้วก็ เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเลยค่ะ ที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด Joy and Coin Neo Life ไอราระเบิดความแรงธุรกิจ จัดงานเกียรติยศเย้ยวิกฤตม็อบปลุกเครือข่าย ไทยรีมีเฮคปภ.ต่อเวลาอีกหนึ่งปี ผ่อนผันกองทุนประกันความเสี่ยง สคบไฟเขียว Top Up to Rich เข้าระบบ สั่งคุมเข้มหลังรับใบอนุญาต ปุ๋ยบัวทิพย์ผนึก INTV ทุ่มงบตลาด ห้าสิบ ล้าน เปิดรายการรวยทั่วไทย พาแผนปั้นอิชิตันเข้าตลาดหุ้น หวังเซ็งลี้กิจการให้สิงห์รบแทน ศัลยกรรมหน้าอกตลาดใหญ่อันดับต้นๆของไทย เกาะกระแสฮิตธุรกิจความงาม ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วันนี้ทุกแผงทั่วประเทศครับ
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะดิฉันก็ได้มายืนอยู่กับผู้นำเงินล้านที่ประสบความสำเร็จค่ะผู้ได้รับตำแหน่งที่น่าภาคภูมิใจกับงานจอยแอนด์คอยในครั้งนี้นะคะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับผู้ที่ประสบความสำเร็จทั้งสองท่านกันค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ่าก่อนอื่นเลยรบกวนช่วยแนะนำตัวให้กับทางผู้ชมทางบ้านรับทราบนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ดิฉันไอซอสามาอาลี
ค่ะแล้ว
กับผมสมายสามาอาลีครับ
ค่ะรู้สึกงานในวันนี้นี่เป็นงานที่ใหญ่มากความรู้สึกเป็นยังไงคะหลังจากที่ว่าที่ขึ้นไปรับรางวัลบนเวทีเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ความรู้สึกก็คือมีความภาคภูมิใจมากที่เรามีส่วนหนึ่งในการที่เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในบริษัทนี้ค่ะ
ค่ะแล้วความเป็นมาของพี่ล่ะคะก่อนที่ว่าจะมาร่วมกับธุรกิจ